ໃນປັດຈຸບັນຄົນລາວเฮาลำบากหลายจากค่าครองชีพที่ว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คนลาวบางส่วนก็หนีไปขายแรงงานอยู่ประเทศไทย ย้อนหยังจึงเกิดวิกฤตแบบนี้ ย้อนว่าเฮาพึ่งพาการนำเข้าหลายจนเกินไป แทนที่จะผลิตใช้เองภายในประเทศ
Laos Inside.
สบายดีท่านผู้ชม ก็มาพบกับรายการ Lao Inside สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาว อย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้ สำหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือ จะเว้าเรื่องลาวเฮาพึ่งพาการนำเข้าหลายจนเกินไป จึงเฮ็ดให้ลำบากคือในปัจจุบัน แน่นอนตอนที่ว่าเฮามีเงิน การนำเข้ามันก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังเนาะ ก็จะสะดวกสบาย แต่พอเฮาขาดเงินตราในปัจจุบันก็จะเฮ็ดให้เกิดวิกฤตต่างๆ คือเดี๋ยวนี้แหละ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นสูง ค่าเงินกีบเฮาก็อ่อนลงไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ในช่วงเนาะ คือในปัจจุบันอยู่ในช่วงของการแก้ไขวิกฤตเงินตราของทางการ และก็มีมาตรการต่างๆ ออกมาที่เข้มงวด ตัวอย่างก็คือเรื่องของการสั่งปิดร้านแลกเปลี่ยนเงินตรา ประชาชนหลายเนาะ จำนวนหลายก็กังวลว่าจะไปแลกเปลี่ยนเงินตราอยู่ไส โดยเฉพาะคนที่ว่ามีหนี้สิน ก็คือพวกที่ผ่อนบ้านผ่อนรถ คนที่เฮ็ดธุรกิจที่ว่าติดพันกับเงินตรา ก็ฮ้อนๆ หนาวๆ เนาะ เพราะว่าทางการสั่งปิดไปเป็นที่เรียบร้อย และบ่ฮู้ว่าจะไปแลกเปลี่ยนเงินตราได้อยู่ไส บ่ฮู้ว่าอยู่ไสมีการขายเงินตราเนาะ ก็คือธนาคารเองก็ยังบ่ได้คอนเฟิร์มว่าจะมีการขายเงินตรา เพราะว่าธนาคารก็ปิดมา 2-3 ปี และที่ว่าบ่มีการขายเงินตรา ก็คือมีหน้าที่ระดมเงินตราให้กับรัฐบาลไปสนองให้กับหัวหน่วยธุรกิจต่างๆ ในการนำเข้าสินค้าจำเป็น หนึ่งในนั้นก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค และราคาน้ำมันเนาะ หลักๆ ที่ว่าจำเป็นต้องใช้ เฮาก็เห็นนำกันแล้วว่าถ้าขาดเงินตราก็ขาดสินค้าที่จะเข้ามาใช้อุปโภคบริโภค และก็สินค้าจำเป็นคือน้ำมัน ในช่วงที่ผ่านมาก็ยุ่งยาก เฮ็ดให้เกิดวิกฤตจนเป็นข่าวๆ ไปทั่วโลกเนาะ คือเฮานี่พึ่งพาการนำเข้าหลายเกินไป เฮามาเบิ่งสินค้าต่างๆ ตามท้องตลาดทั่วไป บ่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าจนฮอดฮ้านตาสีตาสา ฮ้านขายของชำทั่วไป ฮ้านน้อยๆ ตามหมู่บ้านเนาะ ก็เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้น บ่เฉพาะแต่สินค้ามาจากไทยดอก สินค้าจากเวียด จากจีน และประเทศอื่นๆ ก็มีคือกัน แต่ว่าหลักๆ แม่นนำเข้าจากประเทศไทย แล้วก็บริษัทจากไทยนี่แหละเป็นผู้นำเข้ามาให้ ก็สะดวกสบาย ก็เอาเข้ามาเรื่อยๆ เนาะ ก็นำเข้ามาทุกหมวดหมู่ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ คือคำศัพท์ของไทยเนาะ สินค้าก่อสร้าง อุปกรณ์ต่างๆ เนาะ จนฮอดสินค้าที่จำเป็น สารเคมีต่างๆ เครื่องจักรต่างๆ นำเข้าจากประเทศไทยเนาะ ทุกหมวดหมู่แท้ๆ ที่ว่ามีขายอยู่ในลาว สินค้าที่ว่าลาวเฮาผลิตได้เองบอกเลยว่าน้อย แต่ว่าช่วงหลังๆ นี่ก็เห็นสินค้าที่ผลิตในลาวเพิ่มขึ้นแน่ แต่ก็ยังถือว่าน้อยถ้าเทียบใส่กับสินค้าที่นำเข้าเนาะ เพราะว่าเฮาไปเบิ่งตามร้านค้าต่างๆ เนาะ แทบจะบ่เห็นสินค้าลาว ต้องได้ถามเอา ถ้าว่าอยากได้สินค้าลาว และสินค้าลาวเฮาเองกับสินค้าลาวเฮาเองก็ราคาแทบจะบ่ต่างจากสินค้านำเข้า ย้อนหยัง ผลิตภายในอยู่ แต่ว่าวัตถุดิบต่างๆ นำเข้าจากต่างประเทศ เครื่องจักรนำเข้าจากต่างประเทศ แม้กระทั่งบุคลากรหรือว่าวิชาการในการผลิตต่างๆ ก็นำเข้าจากต่างประเทศ จึงเฮ็ดให้ราคาสินค้าสูงพอๆ กับสินค้าที่นำเข้าต่างประเทศ ฉะนั้นคนลาวส่วนใหญ่ก็เลยนิยมสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศหลายกว่า ย้อนว่ามีค่านิยมเดิมๆ และก็เชื่อมั่นว่าสินค้าที่นำเข้ามันดีกว่าสินค้าที่ผลิตในลาว ຄືຄັນເຮົາຢາກຮູ້ວ່າສິນຄ້າຂອງລາວເຮົານີ້ມີຫຼາຍໜ້ອຍສ່ຳໃດ ໃຫ້ລອງໄປຖາມຄົນລາວຕາມຕະຫຼາດທົ່ວໄປກໍໄດ້ ຢູ່ໃສກໍໄດ້ທີ່ເປັນຄົນລາວ ຈົ່ງບອກຊື່ສິນຄ້າຂອງລາວທີ່ຜະລິດເອງໃນປະເທດລາວ. ຮັບຮອງແລ້ວບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 10 ນາທີ ເຂົາເຈົ້າຄິດເນາະ ກວ່າຊິຕອບໄດ້ແນ່ນອນເນາະ. ຂະໜາດຖາມເຮົາເອງຕອນນີ້ ເຮົາກໍຍັງຕອບບໍ່ໄດ້ວ່າສິນຄ້າທີ່ມັນເປັນຂອງລາວທີ່ຂຶ້ນຊື່ເລີຍນະ, ສິນຄ້າທີ່ໃຊ້ອຸປະໂພກບໍລິໂພກໃນຊີວິດປະຈຳວັນນີ້ ມັນມີຕົວໃດແດ່? ບໍ່ເຊື່ອລອງຖາມຫຼິ້ນໆເນາະ, ເຂົ້າມາລາວແລ້ວລອງຍ່າງໄປຖາມວ່າ ຈົ່ງບອກສິນຄ້າທີ່ເປັນຂອງລາວແທ້ໆເນາະ ທີ່ຜະລິດພາຍໃນລາວ ແລະ ຈຳໜ່າຍພາຍໃນລາວ ມີຫຍັງແດ່? ຈົ່ງບອກມາ 10 ຢ່າງ. ບອກເລີຍ ເຂົາອຶ້ງໄປບັກດົນໆເນາະ ເພາະມັນຫາຍາກເນາະ. ອັນນີ້ລອງເບິ່ງ, ອັນນີ້ທ່ານໃດທີ່ວ່າໄດ້ເຂົ້າມາໃນລາວ ແລ້ວລອງຖາມເບິ່ງວ່າ ຈົ່ງບອກຊື່ສິນຄ້າລາວທີ່ຜະລິດໃນລາວມາ 10 ຢ່າງເນາະ, ຄົນລາວຈະອຶ້ງ. ບັນຫາຫຼັກໃນການຜະລິດກັນຂອງລາວເນາະ ເປັນຫຍັງລາວຈຶ່ງມີການຜະລິດໜ້ອຍ? ໜຶ່ງ ກໍຂາດການສົ່ງເສີມແບບເປັນຈິງເປັນຈັງ. ຫຼັກໆກໍຄືສົ່ງເສີມໃນດ້ານໃດລະ? ກໍຄືໃນເລື່ອງຂອງທຶນຮອນ ແລະກະເລື່ອງຄວາມຮູ້ເຕັກນິກວິຊາການຕ່າງໆ ລວມໄປທັງອຸປະກອນເນາະ ໃນການຜະລິດ. ຄືການທີ່ເຮົາຈະຜະລິດ ແນ່ນອນມັນກໍຕ້ອງມີໂຮງງານ ມີເຄື່ອງຈັກ ປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນການຜະລິດ ມັນຈັ່ງຊິຜະລິດໄດ້ເນາະ. ແລະ ອຸປະກອນຕ່າງໆ ການຈັດຊື້ຈັດຫາຕ່າງໆ ມັນກໍຕ້ອງຈັດຫາຈາກຕ່າງປະເທດ. ໃນລາວບໍ່ມີດອກອຸປະກອນທີ່ວ່າຈະມາສ້າງໂຮງງານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ເອົາເຂົ້າມາກໍຕ້ອງເສຍພາສົງພາສີເນາະ, ມັນມີຫຼາຍຂັ້ນຕອນ. ສະນັ້ນທຸກຢ່າງເນາະ ມັນຕ້ອງການທຶນທັງນັ້ນ. ຄັນວ່າບໍ່ມີທຶນຊັບພອດເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປເອົາເງິນເອົາຄຳຢູ່ໃສມາລົງທຶນໃນເບື້ອງຕົ້ນເນາະ. ສະນັ້ນ ການຊື້ຂອງເຂົາກິນ ຫຼືວ່ານຳເຂົ້າມາມັນງ່າຍກວ່າເນາະ ແທນທີ່ວ່າຊິຜະລິດເອງ, ຜະລິດເອງກໍຈັກຊິຜະລິດມາແລ້ວຊິມີການຕອບຮັບດີຫຼືບໍ່, ເຮັດການຕະຫຼາດແບບໃດ, ຄົນລາວຊິນິຍົມຫຼືບໍ່, ບາງທີຜະລິດມາຂາດທຶນກໍມີເນາະ. ສະນັ້ນມັນມີຄວາມສ່ຽງສູງ ຄືໃນປັດຈຸບັນມາບວກກັບຄ່າເງິນຕ່າງໆ ແຮ່ງເຮັດໃຫ້ມີຄວາມສ່ຽງ ຄ່າເງິນບໍ່ແນ່ນອນ ອ່ອນຄ່າລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ແລະ ບັດນີ້ເຮົາກະມັກຄວາມສະດວກສະບາຍ ຄັນຊິເວົ້າໄປແລ້ວເນາະ ເພິ່ງພາຕ່າງປະເທດຫຼາຍ ມັກຄວາມສະດວກສະບາຍຈົນເຄີຍຊິນນະ ຈົນສະບາຍເກີນຕົວໃນປັດຈຸບັນ. ນຳເຂົ້າສິນຄ້າມາໃຊ້ງ່າຍກວ່າຜະລິດພາຍໃນເນາະ, ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍໄປຊື້ມາ ເພາະວ່າປະເທດເພື່ອນບ້ານເຮົາຄືຫວຽດ ຄືຈີນເນາະ ຄືໄທນີ້ ເຂົາເຈົ້າຜະລິດທຸກຢ່າງຢູ່ແລ້ວ, ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍໄປເລືອກຊື້ຢູ່ປະເທດເຂົາເນາະ, ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍໄປເລືອກຊື້ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າມາ, ຢາກໄດ້ຂອງຫວຽດກໍໄປເລືອກຊື້ຢູ່ຫວຽດແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າມາ, ຢາກໄດ້ຂອງຈີນກໍໄປເລືອກຊື້ຢູ່ຈີນ. ເຈົ້ານາຍລົດໄຟລາວຈີນແລ່ນເຂົ້າໄປຮອດຄຸນໝິງນີ້ເນາະ, ຄົນລາວແຮ່ງຊິໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ຈີນມາຂາຍຢູ່ລາວນີ້ຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ໄປຊື້ແຕ່ຢູ່ໄທ ຢູ່ໄທ, ແຕ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນຖ້າເບິ່ງໂລດ ຖ້າວ່າຈີນເປີດລົດໄຟລາວຈີນເນາະ ແລ່ນເຂົ້າໄປຮອດປະເທດຈີນໄດ້ແທ້ໆນີ້ ຄົນລາວຈະໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ຈີນມາຂາຍຢູ່ລາວນີ້ຫຼາຍຂຶ້ນ, ໂດຍສະເພາະພວກຕະຫຼາດກາງຄືນ, ຕະຫຼາດແຄມຂອງ ຫຼືວ່າຕະຫຼາດທີ່ແບບໄວລຸ້ນມັກໄປຍ່າງຫັ້ນນະເນາະ ຫຼືວ່າລວມໄປທັງຕະຫຼາດອອນລາຍຂອງລາວເນີ້ຍ ເຂົາຈະຫຼັ່ງເຂົ້າໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ຈີນ ເພາະວ່າຢູ່ຈີນມີເຄື່ອງຫຼາຍເນາະ, ຕົ້ນທຶນມັນກໍຖືກ, ສິນຄ້າມີຫຼາກຫຼາຍ, ມີຫຼາຍເກຣດ, ມີຫຼາຍແບບໃຫ້ເລືອກເນາະ, ລາຄາກໍຖືກ, ມາຂາຍກໍໄດ້ກຳໄລຫຼາຍ. ຄັນວ່າສິນຄ້າຈາກໄທນີ້ ຖາມວ່າດີບໍ່? ເອົາຕົວຢ່າງກຸ່ມເສື້ອຜ້າເນາະ, ຈາກໄທນີ້ຖາມວ່າດີບໍ່? ດີ, ຄຸນນະພາບດີ, ແຕ່ລາຄາສູງເນາະ, ລາຄາສູງ ເວລາເຮົາມາຂາຍກະ ค่อนข้างได้กำไรน้อยหั่นแหละ คันว่าไปซื้อสินค้าจากไทย ฉะนั้นเนาะ หลายคนนี่ พวกที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เขาเจ้าถ้าแล้ว ถ้ารถไฟลาวจีนเปิดเนาะ เขาเจ้าจะไปเอาสินค้าจากจีนเข้ามาขายเนาะ นี่แหละความมักง่ายของเฮาก็คือบ่ได้เน้นว่าผลิตภายในมันยุ่งยากหลายขั้นตอนเนาะ ก็คือไปซื้อของเขาเจ้ามาขายกินกำไรเอา ง่ายกว่า และกะคันสิเว้าเรื่องการนำเข้ามันก็บ่ผิดดอก ประเทศใดก็เอาเข้าคือกันหั่นล่ะ แต่เนาะ ตอนมันมีเงินเนี่ยมันสะดวกสบาย แต่ตอนมันบ่มีเงินก็คือเห็นสภาพในปัจจุบันเนี่ยล่ะ ขาดแคลนเงินตรา วุ่นวายกันเนาะ แต่กี้ก็วุ่นวายเฉพาะแต่บริษัทกับทางการที่ว่าเขาเจรจากันเรื่องเงินเนาะ ในการซัพพอร์ตเรื่องเงินในการนำเข้าสินค้าต่างๆ ที่จำเป็น คือในปัจจุบันเนี่ยวุ่นจนถึงขั้นประชาชนแล้วเนาะ ประชาชนทั่วไปก็รู้สึกได้ถึงความวุ่นวายเนาะ รู้สึกได้ถึงปัญหาที่ว่ามันเริ่มมีเป็นภัยคุกคามกับชีวิตเนาะ คือแนวนี้แหละ สั่งปิดร้านแลกเปลี่ยน คือคนที่ผ่อนรถอยู่เป็นเงินตรา หรือว่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเงินบาทแบบนี้เนาะ หรือว่าผ่อนดินผ่อนบ้านอยู่ ลำบากจักสิไปแลกอยู่ไสเนาะ และก็มาเบิ่งสภาพสินค้า สภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ราคาสินค้าตอนนี้ โอ้ย อยากให้เบิ่งเนาะ ราคาสินค้านี่แต่ละอย่างเพิ่มเกินหนึ่งเท่าโตไปหมดแหละ จาก 10,000 กีบก็เป็น 20,000 กีบ จาก 100,000 กีบเป็น 200,000 กีบ มันจะเพิ่มแบบนี้เนาะ ทวีคูณ ตอนนี้นะ บ่แม่นแต่ว่าเพิ่ม 10% 20% บ่แม่นแล้วเนาะ ให้ไล่ว่า 100 ปลายเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป หนึ่งเท่าโตขึ้นไปแล้ว คือน้ำมันพืชแต่กี้ 12,000 เดี๋ยวนี้ 40 50 เนาะ เพิ่มไปจักกี่เท่าโต อันนี้แหละคือสิ่งที่เฮากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนาะ นั่นแหละหลายคนจึงว่าความไปไทยไปขายแรงงานอยู่พุ้นเนาะ ย้อนหยัง เงินเดือนอยู่พุ้นนี่ประมาณห้าเท่าในปัจจุบัน ถ้าได้ 12,000 อยู่พุ้นนี่มันห้าเท่าเลยอยู่ลาวเนาะ แล้วก็มาเบิ่งค่าเงินกีบเทียบใส่เงินบาทในปัจจุบัน 500 กว่าๆ ละเนาะ และสินค้าส่วนใหญ่เพิ่นนำเข้าจากไทยเนาะ แสดงว่าเวลาสิไปซื้อสินค้าแต่ละเทื่อเนี่ยต้องเอาเงินกีบไปแลกเงินบาทเนี่ย มันสิฮอดสองเท่าโตของตอนนั้นแหละเนาะ ก่อนโควิดนี่ประมาณ 300 350 กีบต่อ 1 บาท เดี๋ยวนี้ 500 ปลายต่อ 1 บาท 500 ปลายกีบต่อ 1 บาทเนาะ สภาพในปัจจุบันคือแบบนี้แหละ ไปย่างเบิ่งราคาสินค้าตามท้องตลาดทั่วไป โอ้ย ขึ้นสูง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงไปอีกเนาะ แล้วก็เงินกีบก็ ตอนนี้คันสิเว้าแท้ๆ เนาะ ในบ้านเฮาเงินกีบก็มีน้อย เงินตราแทบสิบ่มีละเนาะ ย้อนหยัง เฮาส่งออกน้อย เฮาส่งออกน้อย บัดนี้เฮาซื้อเข้าหลายเนาะ ส่วนหนึ่งก็เอาเงินไปใช้หนี้แหน่ ส่วนหนึ่งเงินก็อยู่นำมือประชาชนแหน่ ส่วนหนึ่งก็อยู่นำธุรกิจแหน่ และเงินในระบบที่ว่ามันหมุนเวียนไปมาแท้ๆ มีน้อยเดียวเนาะ สรุปแล้วตอนนี้ขาดแคลนเงินหลายเนาะ คันเงินกีบเฮามีหลายเนาะ ทางการบ่ขายพันธบัตรเนาะ และมีการผลิตเงินออกมาใช้ใหม่ คันเงินกีบเฮาหลาย เฮาบ่เฮ็ดแบบนี้แน่นอน แล้วก็เรื่องเงินตราฮู้แต่ดนแล้วเนาะ เรื่องเงินตราฮู้แต่ดนว่าบ่มีเนาะ หมายความว่ามีน้อย และ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ เรื่องเงินตรานี่มีน้อย แต่กี้ก็คิดว่าเงินตราบ่มี แต่ยังมีเงินกีบ มาเบิ่งหลังๆ นี่บ่แม่นละเนาะ เงินกีบก็มีน้อยเนาะ คันเงินกีบเฮามีหลายนี่ เฮาบ่ขายพันธบัตร แล้วก็จะบ่พิมพ์เงินออกมาใช้ใหม่เนาะ สรุปแล้วเงินกีบเฮาก็น้อย เงินตราเฮาก็น้อย และคันสิเว้าอีกอย่างหนึ่งเนาะ เว้าเรื่องการพึ่งพาการนำเข้าเนาะ พึ่งพาการนำเข้า เฮาสิยกตัวอย่างประเทศหนึ่งเนาะ ที่เขาเจ้าขายน้ำมันดีๆ เนาะ เชื่อว่าหลายคนก็เคยได้ยินประวัติประเทศนี้แหละเนาะ แต่เฮาสิบ่ขอเอ่ยชื่อซะ จั่งนั้นมันสิเป็นการพาดพิง ตัวอย่างคือประเทศหนึ่งเนาะ ขายน้ำมันร่ำรวย และบ่ให้ประชาชนเฮ็ดหยังเนาะ บ่ให้ประชาชนเฮ็ดหยัง คิดว่ามันจะร่ำรวยแบบนั้นไปตลอด เอาเงินจากการค้าน้ำมันมาใช้จ่ายซื้อสินค้าเข้ามาปรนเปรอประชาชนเนาะ เอาใจประชาชน อยากอยู่ต่อในอำนาจดนๆ เนาะ ประเทศหนึ่งเนาะ ขายน้ำมันได้เงินดี บ่ให้ประชาชนเฮ็ดหยัง แม้แต่การเกษตร สินค้าทุกอย่างนำเข้าหมดเลย แล้วมื้อหนึ่งเนาะ น้ำมันหมดเนาะ เกิดวิกฤตทันที ประชาชนทำมาหากินบ่เป็น ย้อนหยัง ย้อนลึงเคยการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาบริโภคภายในประเทศเนาะ จนประชาชนรู้สึกสะดวกสบายเกินไป พอน้ำมันหมดเนาะ เฮ็ดหยังบ่เป็น วิกฤตต่างๆ เกิดฮอบด้านเนาะ ประเทศแทบล้มละลายเนาะ ในปัจจุบันนี่ก็ยังแก้ปัญหานี้บ่ตก ย้อนหยัง ย้อนความเคยชินในการนำเข้าสินค้าต่างๆ คิดว่าตัวเองหาเงินได้เนาะ ขายน้ำมันได้ดีเนาะ เอาเงินจากการขายน้ำมันมาปรนเปรอประชาชน ประชาชนก็รู้สึกดีใจพอใจกับการบริหารประเทศนั้น พอมื้อหนึ่งน้ำมันหมดเนาะ สุดท้ายเกิดวิกฤตเนาะ ประเทศแทบล้มละลาย ในปัจจุบันก็แก้บ่แล้วเทื่อเนาะ เชื่อว่าหลายคนคิดถึงแล้วเนาะ เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างดังเนาะ เชื่อว่าหลายคนฮู้แล้วว่าประเทศใด ลาวเฮาตอนนี้เขาสิว่าแล้วเนาะ มันควรถึงเวลาที่จะมายืนด้วยตนเอง หรือว่าหยุดซะ ยืมดังคนอื่นหายใจ คือเพื่อนบ้านเฮานี่แหละเนาะ หันมาเพิ่งตนเองให้หลายขึ้นเนาะ หนึ่งมาหลุดพ้นเลยเรื่องการนำเข้าสินค้าที่มันบ่จำเป็น หลุดก่อนเนาะ คันเฮาหลุดพ้นการนำเข้าสินค้าที่บ่จำเป็นนี่ เฮาก็จะมีเงินตราเอาไว้ไปซื้อสินค้าที่มันจำเป็นเนาะ อันใดจำเป็น ก็สินค้าอุปโภคบริโภค ก็คือน้ำมันกับของอยู่ของกิน อันนี้คือจำเป็น ถ้าเบิ่งราคาข้าวในปีนี้เนาะ ราคาข้าวในปีนี้นี่จะสูงหลายเนาะ บางทีนะ ลาวเฮาเป็นเมืองที่ผลิตสินค้า ผลิตข้าวหลายอยู่แล้ว แต่ละปีเฮาบ่ได้นำเข้า แต่ว่าแต่นี้ต่อไปถ้าเบิ่ง จักหน่อยเฮาก็ได้นำเข้าข้าวสารนี่แหละ ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่แหละ เบิ่งราคาตอนนี้กระสอบหนึ่งเนาะ 50 กิโลหั้นนะ 600,000 กว่าๆ เนาะ 600,000 ปลาย พันปลายกว่าบาท อันที่หนึ่งเนาะ หลุดพ้นการนำเข้าสินค้าที่บ่จำเป็น สอง หลุดพ้นการพึ่งพาประเทศอื่น บ่ต้องคิดเลยว่ามีประเทศอื่นสิมาช่วยเหลืออันนั้นอันนี้เนาะ บ่ต้องท่าว่าการลงทุนจากประเทศนี้ บ่ต้องไปยื่นขอความช่วยเหลือนำเขาว่าต้องมาลงทุนในประเทศนี้เด้อ รับเชื่อนี่เด้อเนาะ หยุดการพึ่งพาตัวนี้ หันมาพึ่งตัวเองให้มันหลายขึ้น แล้วกะ ຫັນມາສ້າງສີມືແຮງງານເນາະ. ຄັນຊິເວົ້າວ່າຄວາມໄປຜະລິດສິນຄ້າເພື່ອຮັບໃຊ້ຕົວເອງ ບางทีมันก็เฮ็ดบ่ได้ ย้อนหยัง ประเทศเฮานี่ฝีมือแรงงานเฮาบ่ได้ดีปานนั้นเนาะ หันมาสร้างฝีมือแรงงาน สร้างอาชีพให้ประชาชน สร้างอาชีพให้ผู้คนก่อนเนาะ แล้วก็เริ่มผลิตภายใน อยู่ๆ แล้วสิข้ามไปผลิตเลย เฮ็ดได้แต่นาเนาะ เฮ็ดนากับเลี้ยงสัตว์พอได้อยู่ แต่คันสิเว้าเรื่องการผลิตอื่นๆ คันว่าเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาแบบพื้นฐานบ้านเฮาเนาะ บ่ได้มีวิชากงวิชาการ บ่ได้มีเทคนิคหยังใหม่ๆ ก็เฮ็ดนาแบบเดิมๆ เนาะ เฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงบ้านๆ เนาะ พอกุ้มกินในครอบครัว ฉะนั้นสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก่อนอื่นหมดก็คือต้องมาพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้มีความรู้ความสามารถเนาะ ให้มีความเข้าใจในการผลิต และก็หันมาสร้างอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ สิเฮ็ดหยังก็ให้ความรู้เขาเจ้าให้มันเพิ่ม ให้มันต่อยอดได้ แล้วก็เริ่มผลิตเพื่อบริโภคภายใน เพื่อหลุดพ้นการนำเข้าสินค้าที่บ่จำเป็นเนาะ แล้วก็ต่อมาก็ต้องสร้างทัศนคติใหม่เนาะ คือคนลาวเดี๋ยวนี้นะ คิดว่าสินค้านำเข้านี่แม่นสินค้าที่ดีที่สุดแล้วเนาะ คือสินค้าลาว สินค้านำเข้าเนาะ ให้เลือกเนาะ ให้คนลาวเลือก ส่วนใหญ่จะจับสินค้านำเข้าหลายกว่า ย้อนหยัง ย้อนว่าสินค้านำเข้าคุณภาพดีกว่า เขาเชื่อมั่นจั่งซั้น แต่ในปัจจุบันสินค้าจากลาวก็คุณภาพดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนหลายเนาะ มันก็ใช้แทนกันได้ มันอาจจะบ่ดี 100% แต่ว่ามันก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ และราคามันก็ลุ่นลื่นกันหน่อยหนึ่งเนาะ ต้องสร้างทัศนคติใหม่ว่าสินค้าลาวก็คือสินค้าดี สินค้าได้มาตรฐาน คือซุมื้อนี้เนาะ เวลาเขาผลิตมาส่วนใหญ่มันก็ได้มาตรฐานทั้งนั้น เขาจึงสามารถวางขายได้ สินค้าบางโตก็ผ่าน อย. เนาะ แล้วก็ส่งเสริมการใช้สินค้าภายในเนาะ สร้างทัศนคติใหม่ แล้วก็มีการส่งเสริมสินค้าภายในให้หลายขึ้น แล้วก็รวมไปทั้งการส่งเสริมให้มีการใช้เงินกีบเป็นหลักในประเทศของเฮา จึงจะเฮ็ดให้เศรษฐกิจดีขึ้น และเฮาก็จะผ่านจุดนี้ไปได้เนาะ แต่เรื่องนี้บ่ง่าย ต้องใช้เวลาหลายเนาะ แต่ต้องเฮ็ดเนาะ คันเฮาสิพึ่งพาประเทศอื่นไปเรื่อยๆ นี่ เวลาเกิดวิกฤตแบบนี้แหละมันยากเนาะ คือบางครั้งนี่ สมมุติเฮาพึ่งพาไทยเนาะ พึ่งพาการนำเข้าจากไทย สมมุติว่าไทยเกิดวิกฤตหยังขึ้นมา เรื่องค่าเงินเขาแข็งโต หรือว่าหยังต่างๆ ค่าเงินเขาแข็งแบบ เฮาก็กระทบ ย้อนหยัง เฮาไปพึ่งเขาเด้ หลีกเลี่ยงบ่ได้ ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนาะ ตั้งแต่มื้อนี้เนาะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละ เฮาหันมาพึ่งตัวเองซะเนาะ ดีกว่าสิไปพึ่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เอาตัวเองเป็นหลักเนาะ ถ้าว่าอันใดมันบ่ไหวแท้ๆ เฮาจั่งไปพึ่งเขาเนาะ อันใดที่เฮาผลิตได้ เฮาผลิตเองซะ คือตัวอย่างสินค้าเกษตร ดินลาวบ่กว้างๆ อุดมสมบูรณ์พร้อม แม่น้ำคองแต่เหนือฮอดใต้ มีน้ำงื่ม น้ำหยังบักหลายๆ เนาะ มีเขื่อนอีกบักหลายๆ มีดิน มีน้ำเพียงพอเนาะ ที่เหลือก็ทึนกับความดุมั่นเท่านั้นเนาะ เริ่มจากตัวนี้เลย จากสินค้าเกษตร หลุดการนำเข้าตัวนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าอันอื่นว่าเรื่องการผลิตสินค้าที่รับใช้ในชีวิตประจำวัน โอ้ย ยังยากอยู่ลาวเฮานะเนาะ เอาสินค้าเกษตรนี่ง่ายๆ คนลาวถนัดอยู่แล้วเรื่องการปลูกฝังและก็เลี้ยงสัตว์เนาะ เริ่มจากตัวนี้ดีที่สุด แล้วก็ส่งเสริมให้มีการใช้เงินกีบเฮาหลายๆ ขึ้น เพราะว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเงินกีบเฮาก็สิย่ำแย่หลายเนาะ ฉะนั้นถ้าคนลาวเฮาบ่ส่งเสริมกันเอง หรือว่าบ่หันมาใช้เงินกีบ ไผสิมาใช้เงินกีบเฮา แฮ่งปล่อยไว้เนาะ คนลาวบ่อยากถือครองเงินกีบปานใด เงินกีบแฮ่งอ่อนค่า ฉะนั้นเนาะ หันกลับมาเบิ่งบ้านเฮาเอง แล้วกะส่งเสริมทุกอย่างที่มันอยู่ภายในนี่ เศรษฐกิจเฮามันจะดีขึ้นแล้ว แล้วเฮาจะผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้นำกันเนาะ สำหรับการนำเสนอในมื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะ สำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการอยู่ คิดเห็นจั่งใดกับหัวข้อที่ว่าเฮานำเสนอในมื้อนี้เนาะ เกี่ยวกับหัวข้อที่เฮานำเสนอมานี่ว่าลาวเฮานี่มีการพึ่งพาประเทศอื่นหลายจนเกินไปเนาะ ควรจะหลุดพ้นการนำเข้า และก็หันมาพึ่งตัวเองให้หลายขึ้น ท่านคิดเห็นจั่งใดกับหัวข้อนี้เนาะ อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮา แสดงความคิดความเห็นได้เต็มที่ ทั้งบวกทั้งลบเนาะ แต่ว่าอันใดดีก็จะนำไปเสนอต่อ อันใดบ่ดีก็จะพยายามปรับปรุงเนาะ อย่าลืมแสดงความคิดความเห็นต่อกับหัวข้อนี้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮา และข้าพเจ้าจะตอบด้วยตนเอง และสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ ถ้าคิดว่ารายการของเฮานี่มีสาระ หรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริม อยากซัพพอร์ต อยากให้กำลังใจกัน ก็อย่าลืมเนาะ ง่ายๆเลย ก็คือแค่กดติดตามช่อง เฮาจะมีต้นทุนในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนาะ ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ เพราะว่าต้นทุนที่เฮาได้มา เฮาก็จะมาเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็รวมทั้งค่าพนักงาน ค่าเดินทางเนาะ ก็คือได้จากการสนับสนุนของแฟนๆเนาะ อย่าลืม ฉะนั้นง่ายๆเนาะ อย่าลืมสนับสนุนเฮาด้วยการกดติดตามช่อง หรือว่าอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายกว่านี้เนาะ ก็อย่าลืมทักมาเฟซบุ๊กที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่อง ขอขอบใจ
Subscribe for more video.